บริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัดนำโดยคุณธีรพงษ์ระบือธรรมประธานบริหารและผู้ก่อตั้งพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานจัดพิธีเปิดสำนักงานสาขานครราชสีมาณอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานศูนย์กลางการแปรรูปสมุนไพรภาคอีสานเพื่อสร้างโอกาสทางอาชีพให้กับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มฐานรากพร้อมทั้งสนับสนุนเกษตรกรไทยให้ปลูกพืชสมุนไพรเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนครับ
การเปิดสาขาที่โนนสูงนะครับนครราชสีมาเนี่ยเป็นความตั้งใจที่ทางบริษัทนะครับอยากจะทำโครงการอาชีพคนไทยที่ขาดโอกาสนะครับเราก็เลยเร่งที่อยากจะเปิดสาขารวบรวมพนักงานแล้วก็รวบรวมแผนกสมุนไพรแผนกก่อสร้างแล้วก็แผนกค้นหาอาชีพคนไทยที่ขาดโอกาสเราจะลงพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมา สามสิบสอง อำเภอ หกสิบสี่ รายเพื่อลงค้นหาอาชีพคนไทยที่ขาดโอกาสเราอยากจะช่วยคนไทยที่ไม่มีโอกาสในการค้าในการขายหรือไม่มีช่องทางในการจัดจำหน่ายทางเราเองจะเอาประสบการณ์ที่มีทั้งหมดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้จะครบรอบ ยี่สิบ ปีเพื่อเอามาวิวัฒนาการเอามาพัฒนาเอามาเติมเต็มให้กับคนไทยทุกคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของการทำธุรกิจเราจะรับผลิตภัณฑ์ของคนไทย ที่เป็นของคนไทยจริงๆและเอามาจัดจำหน่ายนะครับเราอยากให้คนไทยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นในวิถีของอาชีพคนไทยหนึ่งเลยเราจะให้งานนะครับเราจะสั่งงานมาเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีความชำนาญนะครับถ้าผู้ประกอบการมีความชำนาญแล้วเราจะเข้าไปช่วยผู้ประกอบการพัฒนา นะครับแต่โครงการสูงสุดอยู่ที่ว่าเราต้องการให้อาชีพคนไทยเนี่ยสานต่อเพื่อให้อนาคตอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี อาชีพคนไทยยังคงอยู่นะครับตรงนี้เป็นความตั้งใจแล้วเป็นเป็นการใคร่ที่อยากจะทำให้สำเร็จในระยะเวลา สิบห้า ปีเราจะทำตั้งแต่ปีนี้เป็นปีแรก หนึ่งปีนะครับเราจะพยายามเติมเต็มช่องว่างที่โคราชเนี่ยให้ได้ความรู้ให้ได้ประสบการณ์ให้ได้ความเข้าใจมากที่สุดเพราะว่าเราไม่เคยทำแล้วเราก็จะเรียนรู้กับการไม่รู้นะครับหงส์ไทยเติบโตมาทุกวันนี้ได้ก็มาจากความไม่รู้จนทุกวันนี้รู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องเข้าใจหมดแล้วแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องชาวไทยว่าขอบคุณนะครับที่ให้หงส์ไทยมีชีวิตวันนี้หงส์ไทยมีชีวิตครับ แล้วหงส์ไทยมีชีวิตจะกลับไปผู้กลับไปช่วยให้ อ่าให้ชีวิตของหงส์ไทยนะครับก็คือ ผู้บริโภคในประเทศไทยทั้งหมดหงส์ไทยจะกลับไปช่วยผู้ให้ชีวิตเต็มที่ครับเราอยากจะกลับไปตอบแทนนะครับที่ ผู้บริโภคคนไทยทุกคนที่ช่วยเหลือหงส์ไทยมาณปัจจุบันนี้จนประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสเราอยากจะมีความตั้งใจนะครับที่อยากจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยก็มีช่องว่างในสังคมที่ดีขึ้นนะครับเราอาจจะไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะครับเพราะเราก็คงจะช่วยทั้งหมดยากนะครับเราก็เลยต้องเลือกช่วยนะครับหนึ่งปีเราก็จะพยายามค้นหาอาชีพคนไทยนะครับโครงการมีตลอดสิบห้าปีนะครับห้าปีหนึ่งจังหวัดห้ารายตลอดสิบห้าปีก็คือหนึ่งจังหวัดสิบห้ารายเราจะช่วยวิถีคนไทยได้ในอนาคตนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะช่วยแล้วเราอยากจะทำอันนี้เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำจริงๆครับอยากจะทำให้โครงการของเราเนี่ยเป็นต้นแบบเพื่อทำให้อาชีพคนไทยช่วยคนไทยครับ
เห็นว่าวันนี้มีการรับสมัครคนงานเข้ามาเลยครับ
จริงๆการรับสมัครพนักงานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มาสมัครงานเนี่ยที่โนนสูงนะครับร้อยเป็นร้อยคนนะครับร้อยกว่าคนตอนนี้เรารับเข้ามาแล้วประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบกว่าคนแล้วเราจะรับเพิ่มนะครับในระยะเวลาอันใกล้นี้เพราะว่าเรายังต้องการค้นหานะครับ พนักงานที่มีวินัยแล้วตั้งใจทำงานวันนี้เป็นวันหนึ่งครับที่เราจะครบรอบยี่สิบปียี่สิบปีนี้จะไม่เหมือนยี่สิบปีที่ผ่านมาเราจะยกระดับทุกแผนกและยกระดับในระดับขององค์กรเองในระดับของหงส์ไทยเองเพื่อต้องการให้เป็นมืออาชีพแล้วลดความเสียหายแล้วได้สร้างคนเราจะขอสร้างคนให้ไม่เหมือนยี่สิบปีที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมาเราใช้หลักการก็คือใจดีคัดคนแล้วก็พิสูจน์คนแต่อีกสิบปีข้างหน้านี้เราจะคัดคนดีแล้วต้องการให้คนดีไม่ต้องเสียเวลาครับมาอยู่กับเราแล้วเราจะช่วยให้ชีวิตและมีรายได้ที่มากขึ้นสำหรับคนไม่ตั้งใจใช้ชีวิตนะครับเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตั้งใจไม่ตั้งใจใช้เวลาเท่ากันแต่ผลของมันไม่เท่ากันวันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจะเอาประสบการณ์ที่มีทั้งหมดสร้างคนเพื่อให้คนมีคุณภาพเพราะว่าเราเชื่อว่าคุณภาพทำให้มีชีวิตแล้ววันนี้หงส์ไทยก็ได้คำว่าคุณภาพเราก็เลยเชื่อมั่นว่าตัวคุณภาพเนี่ยมันสร้างให้ทุกอย่างดีดีขึ้นนะครับในชีวิต
ครับคาราวานเมื่อวานนี้มีวัตถุวัตถุประสงค์พิเศษยังไงบ้างครับนอกจากได้สร้างสีสันได้ประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ คาราวานเนี่ยครับจริงๆแล้วที่บริษัทเนี่ยชอบมากนะครับตั้งแต่คนขับรถตั้งแต่คนนั่งมาด้วยมันเป็นคาราวานที่ไม่ใช่คาราวานนะครับมันกลายเป็นว่าคาราวานด้วยเที่ยวด้วยกินด้วย meeting ด้วยสังสรรค์ด้วยแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่ พนักงานของเราเองเนี่ย เหนื่อยไหมครับเหนื่อยนะครับแต่ว่าทุกคนจะมีความสุขเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้มารีแลกซ์ได้มาผ่อนคลายแล้วก็ได้มาร่วมกันในการสร้างกิจกรรมของบริษัทเราไม่ได้จ้าง บริษัทอื่นๆเข้ามาช่วยบริหารเรื่องการคาราวานเลยเราทำกันมาตลอดเกือบสิบปีนะครับคาราวานของเราเราทำมาตลอดแล้วสิ่งหนึ่งที่มันบ่งบอกก็คือพนักงานทุกคนเนี่ยตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำงานด้วยมีความสุขด้วยมันต้องเหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่ไม่มีความสุขครับเหนื่อยแปลว่ามันต้องเจริญนะครับแล้วเวลามันเจริญมันก็มีรายได้มากขึ้นปัจจุบันนี้พนักงานทุกคนก็มีความสุขเมื่อวานน่าจะนอนกันประมาณตีหนึ่งนะครับทุกคนก็ทำงานกันตลอดเพื่องานวันนี้เพื่อให้พี่น้องคนโนนสูงเนี่ยจะได้มารับโรงทานที่นี่ด้วยนะครับ
ถามเรื่องการปลูกป่าครับผมว่าเอ่อเชื่อมโยงกับธุรกิจหลักเราเรายังไงบ้างแล้วก็จะสร้างความยั่งยืนไงบ้าง
การปลูกป่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของหงส์ไทยเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าสมุนไพรไทยหงส์ไทยเนี่ยก็เป็นสมุนไพรแล้วเราอยากจะเชื่อมโยงสมุนไพรเนี่ยให้คนทั่วไปรับรู้ว่าสมุนไพรที่ดีเราต้องมีการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลวิวัฒนาการและที่สำคัญคือเราต้องการช่วยอาชีพคนไทยเราจะมีการแจกต้นกล้าให้กับชาวบ้านไปปลูกแล้วก็เอามาจำหน่ายเออเอามาส่งให้เราโครงการนี้วางแผนมานานแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณปีหกสิบนะครับเราก็ไม่เคยมีที่นะครับเราก็ค่อยๆซื้อที่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับค่อยๆจูนค่อยๆศึกษาหาข้อมูลมาปัจจุบันนี้เราพร้อมที่จะตั้งแผนกสมุนไพรเพื่อต้องการให้โครงการของเราในการปลูกป่าปลูกพืชปลูกสมุนไพรเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องของบริษัทของหงส์ไทยนะครับเพื่อให้สมุนไพรเนี่ยกลมกลืนกับ ความเข้าใจของบริษัทด้วยว่าถ้าเรามีการสั่งเยอะๆถ้าเราปลูกเองอะไรเองมันก็จะลดต้นทุนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางเราเนี่ยอยากจะช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับให้เอาสมุนไพรของเราเนี่ยไปปลูกแล้วก็เอากลับมาจำหน่ายให้เรานะครับตรงนี้ก็ตั้งใจที่อยากจะทำให้อาชีพคนไทยเนี่ยหรืออาชีพเกษตรกรเนี่ยให้มั่นคงการทำให้มั่นคงมันมีรูปแบบมันมีหลายอย่างที่เราต้องปรับเปลี่ยนจากเดิมมาเป็นของใหม่เพื่อต้องการให้อาชีพคนไทยเนี่ยไม่ดุ้มดุ้มดอนดอนได้บ้างไม่ได้บ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างทางเราเราจะเอาประสบการณ์ที่มีนะครับตอนนี้เราเราถึงบอกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ของเราแล้วการเรียนรู้ของเราทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรามีวันนี้เราก็เลยอยากจะให้วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ดีที่สุดเราจะเอาประสบการณ์ลงช่วย พี่น้องชาวไทยทุกๆอย่างทุกๆเรื่องที่เราทำได้นะครับ
โฆษณาหงส์ไทยภาคสองที่บอกว่าหงส์ไทยเสียสละเพื่อประเทศไทย ภาคสองนี่มันมีอะไรที่อยากจะเล่าให้คนไทยได้ฟังบ้างครับ
โฆษณาภาคสองนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องการใช้หลักการในการโฆษณาแบบใหม่ ที่แบบใหม่คือไม่ใช่แบบส่วนตัวไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัวแต่มันกลายเป็นโฆษณาที่ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งประเทศ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับที่เราอยากจะทำเราอยากจะทำให้ประเทศไทยรู้สึกว่าหงส์ไทยรักประเทศไทย เราจะโฆษณาให้หกภาค ชุดโฆษณาก็คือกำเนิดหงส์ไทยในแผ่นดินไทยไปทั่วไทย เราใช้หลักการก็คือโฆษณาให้กับสถานที่นั้นๆ ให้มีคนไปเที่ยว ให้มีคนได้ไปสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศไทย เพื่อให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยหรือสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆเนี่ยเกิดมีคนสนใจแล้วเกิดมีคนต้องการที่จะไปเที่ยว เพื่อให้มันได้ประโยชน์ด้วย ทางเราเองเนี่ยเรารู้ว่าเราจะทำอะไร แล้วเรารู้ว่าเราจะกำลังสื่อสารอะไรให้กับ ผู้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราตั้งใจ แล้วก็อยากจะทำสื่อการโฆษณาเนี่ยให้เป็นรูปแบบของประโยชน์ร่วมกันในประเทศ ที่ให้ประเทศไทยรับรู้ว่าหงส์ไทยพยายามจะทำให้คนทั่วโลกได้รับรู้ว่าหงส์ไทยอยู่ในประเทศไทย และประเทศไทยก็มีหงส์ไทย